TYREPLUS เป็นศูนย์บริการที่พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการเรื่องรถและยางรถยนต์ โดยมีความเชี่ยวชาญและให้บริการด้วยมาตรฐานในระดับสูงสุด TYREPLUS เป็นเครือข่ายแฟรนไชส์ภายใต้การดูแลโดยตรงของบริษัทมิชลิน TYREPLUS เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียง น่าเชื่อถือ และได้รับความไว้วางใจมาอย่างยาวนาน เรามีสาขากว่า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ สาขาทั่วภูมิภาคเอเชีย แอฟริกา และออสเตรเลีย โดย TYREPLUS มีเป้าหมายที่จะเพิ่มสาขาเป็นจำนวน สองพันห้าร้อย สาขาภายในปี สองพันยี่สิบหก นอกเหนือจากการให้บริการลูกค้าทั่วไปแล้ว TYREPLUS ยังได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าองค์กรและบริษัทชั้นนำต่างๆ มากมายจากทั่วประเทศ เรามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งเพื่อตอบสนองทุกการเดินทางของคนไทย โดยเรายึดมั่นในหลักปฏิบัติตามค่านิยมองค์กร สาม หัวข้อ หนึ่ง ความเชี่ยวชาญ สอง ความใส่ใจในลูกค้า สาม ความซื่อสัตย์และจริงใจในการทำธุรกิจ เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าทุกคนที่เข้ารับบริการที่ TYREPLUS จะได้รับความพึงพอใจสูงสุด ทำไมควรร่วมงานกับ TYREPLUS การร่วมงานกับเครือข่ายของ TYREPLUS ช่วยให้การดำเนินธุรกิจของคุณเป็นไปอย่างมีมาตรฐานและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด สามารถสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าเพื่อให้เกิดการกลับมาใช้บริการซ้ำและเพิ่มยอดขายให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง เรามีระบบที่ช่วยสร้างโอกาสการขายสินค้าและเพิ่มผลกำไรโดยผ่าน สาม หัวข้อ คือ Traffic Generation Operational Excellence Cost Optimization เราสร้างแบรนด์และพัฒนาเครื่องมือสื่อสารการตลาดที่ครอบคลุมกลุ่มลูกค้าผ่านทางแคมเปญ สื่อโฆษณาผ่านช่องทางต่างๆ ที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงระบบ e-Retail Digital ที่จะสามารถดึงดูดลูกค้าจากช่องทางออนไลน์ ให้เข้ามาที่หน้าร้านของคุณ ด้วยการจัดการที่ครอบคลุม ดูแลทุกการใช้งานรถยนต์ผ่านระบบ เอ ไอ โดยจะมีการแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้บริการเมื่อใกล้ถึงระยะตรวจสอบรถยนต์ได้อย่างเหมาะสม มากกว่านั้น TYREPLUS ยังมีคู่สัญญากับองค์กรและบริษัทชั้นนำทั่วประเทศ Operational Excellence เพราะความปลอดภัยคือหัวใจสำคัญ เรายินดีนำเสนอระบบการจัดการค้าปลีกที่มีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยให้คุณสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมืออาชีพ เรามีที่ปรึกษาทางธุรกิจมืออาชีพ ที่สามารถเข้าไปช่วยให้คำแนะนำขั้นตอนต่างๆ รวมถึงกิจกรรมทางการตลาดในพื้นที่ เพื่อช่วยพัฒนาการดำเนินธุรกิจของคุณ ผ่านการเข้าเยี่ยมร้านทุกเดือน Cost Optimization TYREPLUS เป็นพันธมิตรกับแบรนด์ชั้นนำทั่วโลก จึงทำให้ได้รับข้อตกลงทางธุรกิจที่สามารถสร้างความได้เปรียบในการดำเนินธุรกิจของคุณ TYREPLUS คือพันธมิตรทางการค้าที่มิชลินให้ความสำคัญและให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง โดยเรามีเงื่อนไขพิเศษทางการตลาดที่จะสนับสนุนการจัดการต้นทุนที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้การดำเนินธุรกิจของคุณสามารถสร้างผลกำไรและมีการเติบโตอย่างยั่งยืน You are the business owner. TYREPLUS is your business booster.